ครับ สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับก็จะมาดูในส่วนของการต่อใช้งานนะครับ ระหว่าง Inverter แล้วก็ Spindle นะครับในงาน ซี เอ็น ซี นะครับ อี พี นี้เดี๋ยวผมจะแบ่งออกเป็น สอง part นะครับ คือ part แรกนะครับการใช้งานการต่อสายการ setting ตัว Inverter นะครับ แล้วก็ part ที่สองเนี่ยผมจะทำไว้สำหรับการใช้กับมาตรสามนะครับต่อบอร์ด interface ทางซ้ายมือของผมนะครับตรงนี้เป็น Inverter นะครับ ทางขวาเนี่ยนะครับเป็น Spindle Spindle ตัวนี้นะครับก็คือเรามาดูสเปคกันนะครับ ถ้ากล้องมองเห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเห็นว่า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับแบบสามเฟสนะครับ สองจุดสอง กิโลวัตต์ นะครับ สี่ร้อย เฮิรตซ์แล้วก็ สองหมื่นสี่พัน อาร์ พี เอ็ม ก็คือ สองหมื่นสี่พัน รอบนะครับหรือบางคนเวลาไปซื้อมาเนี่ยเขาเรียกง่ายๆก็คือ มอเตอร์ สองจุดสอง กิโลวัตต์นะครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับก็จะมีหัว collet ตรงนี้ตรงนี้เป็น ดี อาร์ ยี่สิบ นะครับไว้สำหรับขัน เปลี่ยน ตัว collet นะครับเปลี่ยนดอกเปลี่ยนหัว collet นะครับส่วนด้านหลังเนี่ย นะครับจะเป็นท่อ น้ำนะครับเข้าและออกเราสามารถเลือกก็ได้ครับว่าไหนเป็นเข้าออกนะครับตรงนี้ไม่ไม่ซีเรียสมาก นะครับแล้วด้านหลังเนี่ย นะครับจะมี port อ่านะครับมี port ต่อมีสี่ pin ถามว่าสี่ pin เนี่ยมีสายมี pin อะไรบ้างก็จะมีเฟสหนึ่ง สอง สามนะครับแล้วก็เลขสี่เนี่ยคือกาวกาวคือตัวกาวโลหะนะครับดังนั้นเนี่ย เวลาเราซื้อมาเนี่ยนะครับก็จะแถมตัวแจ็คมาให้ด้วยนะครับแจ็คตรงนี้เนี่ยจะมีเลขบอกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอย่างที่ผมบอกก็คือสี่เนี่ยก็คือกาว หนึ่ง สอง สามเนี่ยสลับกันไปมาได้นะครับคือเรียง U V W U หนึ่ง V สอง W สามนะครับถ้าคุณไขว้หนึ่งคู่ปุ๊บเนี่ยทำให้มอเตอร์วิ่ง forward แล้วก็ reverse นะครับกลับกัน อ่านี่ก็นับเป็นตรงนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัว spindle นะครับ อ่าตรงนี้บางคนเรียกสั้นๆก็คือ spindle สองจุดสอง กิโลวัตต์ตัวนี้เป็นแบบระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับอย่างที่ผมบอกก็คือ น้ำเข้าและน้ำออกนะครับอ่า ต่อมานะครับในส่วนของสายนะครับ อ่าที่หัวแจ็คเมื่อกี้นะครับที่ผมได้ได้กล่าวไปนะครับก็ต่อมาก็จะมีสี่เส้นนะครับแจ็คสายเนี่ยจะมีสี่เส้นก็คือ U V นะครับแล้วก็ W W สีดำเนี่ยผมต่อให้มันยาวหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอาไว้สำหรับวัดกระแสนะครับส่วนเลขสี่เนี่ยคุณจะต่อเข้ากับกาวของ Inverter หรือปล่อยทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ง่ายๆคือจะมี U V W นะครับต่อคุณจะไขว้ขั้วอย่างนี้ก็ได้นะครับตรงนี้ไม่สำคัญ ไว้สำหรับคุณปรับให้วิ่ง forward หรือ reverse นะครับสายก็มีแค่นี้นะครับสายเนี่ยคุณเลือกเส้นใหญ่นะครับเราก็ดูที่เบอร์นะครับหนึ่ง square มิลสอง square มิลสาม square มิลให้ดูที่กระแสด้วยนะครับ ตรงนี้ยังต่ำตรงนี้ดูกี่รูปนะครับประมาณสอง square มิลนะครับ นะครับผมต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็น Inverter นะครับ Inverter ตัวนี้นะเป็น Inverter นะครับสองแรงก็คือ สองจุดสอง กิโลวัตต์เหมือนกันนะครับ หน้าตาของ Inverter นะครับก็เป็นอย่างนี้นะครับอ่าด้านหลังก็จะเป็น heat sink ระบายความร้อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Inverter ราคาถูกนะครับ เราสามารถหาซื้อได้ทั่วไปนะครับ รุ่นนะครับเป็น เอ็กซ์ เอส วาย ขีด เอ ที หนึ่ง ก็คือเป็นรุ่นที่ เข้า single phase ออกสามเฟสนะครับ เข้า สองร้อยยี่สิบ ออก สองร้อยยี่สิบ โวลต์แต่เป็นแบบสามเฟสนะครับ ตัวนี้เนี่ยเวลาเราซื้อมานะครับก็จะแถมคู่มือมาให้ด้วย นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการเซตอีกทีนึงนะครับ ว่าเราเซตโวลต์เซตเฮิร์ตต่างๆเซตยังไง แต่เดี๋ยวเรามาดูพอร์ตกันก่อนนะครับ เปิดฝาแล้วเป็นรุ่นนี้นะครับเปิดฝาด้านล่างนะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่า ซ้ายสุดนะครับ ซ้ายสุดของเราเนี่ยตรงนี้นะครับ เป็นกาวนะครับตัวนี้ก็เป็นไฟ แอล เอ็น neutral นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์ ตัวนี้เป็น U V W นะครับ แค่นี้เอง นะครับตัวใหม่นะครับ ซ้ายสุดนี้เป็นกาวนะครับ นี่ก็สองอันนี้ก็เป็นไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์ U L กับ N นะครับ ส่วนนี้ก็เป็น U V W สามขั้วเนี่ยทางขวาสุดนะครับ จะไปต่อกับ Inverter อ่านะครับ ส่วนด้านบน นะครับด้านบนเนี่ยถ้าเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ย นะครับ ตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับเซตค่านะครับ external input หรือว่าชุดคำสั่ง เช่น คำสั่งเปิดปิดตัว spindle คำสั่งปรับ speed ปรับรอบนะครับ ผ่านตัว วี ไอ อ่านะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาลองต่อกันนะครับ ต่อมานะครับ เรามาลองต่อกันนะครับ นี่ก็เป็นไฟนะครับสองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ สายนะครับ ก็เราก็อย่าลืม save ตัวเองไว้นะครับ อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กก่อน อ่านะครับ นี่ผมใช้สายเส้นเล็กนะครับ เพราะว่าจะทำตัวอย่างให้ลูกค้าให้ดูนะครับ ต่อมานะครับขั้วสาย ยู วี ดับเบิลยู นะครับ อย่างที่ผมบอกคือคุณจะไขว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ คุณเอาสีอะไรขึ้นก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็คุณก็มาดูตามหลังนะครับ ว่ามอเตอร์หมุน forward หรือ reverse อ่านะครับ อ่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่าวันนี้ครับผมต่อไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ต่อไว้แล้วนะครับปุ๊บส่วนต่อมาก็เป็น ยู วี ดับเบิลยู อ่านะครับ เดี๋ยวผมจะลอง test จ่ายไฟนะครับ โชว์ศูนย์ศูนย์นะครับ ต่อมาเรากด start นะครับ เริ่มหมุนช้าๆนะครับ ดูที่มอเตอร์นะครับอ่า อันนี้มอเตอร์เริ่มหมุนแล้วนะครับ ผมกดตัวคำสั่ง reverse นะครับ เห็นไหมครับปุ๊บมอเตอร์จะหยุดนะครับ แล้วก็ reverse ให้เรานะครับ ผมกด reverse อีกครั้งนึงครับ อ่านะครับมอเตอร์กลับมาวิ่ง forward นะครับ ตรงนี้เนี่ยตัว Inverter นะครับ ควบคุมโดยตัว panel หรือตัวหน้าจอนี้นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยผมจะมาสอนว่าเราจะสามารถควบคุมผ่านตัว external input ได้ หรือว่าเช่น คุณจะควบคุมผ่าน พี แอล ซี หรือคุณจะควบคุมผ่าน controller หรือคุณจะควบคุมผ่านตัวมาสาม นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนการ test อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เดี๋ยวลอง test speed กันนะครับ นะครับวันนี้ผมตั้งไว้ที่ประมาณ สองร้อย เฮิรตซ์นะครับความถี่ที่ผมเซตในส่วนของ Inverter นะครับ ถ้าคุณต้องการ stop Inverter นะครับก็กด stop ที่ตัวสีแดงนี้นะครับ นะครับถ้าเราต้องการที่จะ start ใหม่นะครับ ก็กด run นะครับสีเขียวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเบื้องต้นเนี่ยใช้งานค่อนข้างจะง่ายนะครับ นะครับผมกด stop นะครับ การตั้งค่าหรือ setting ตัว Inverter นะครับตอนนี้จะมีคู่มือมาให้นะครับ หรือถ้าคู่มือไม่มีเนี่ยให้เราสามารถ search รุ่นของตัว Inverter ดูได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยหลักๆของเขาเนี่ยครับก็จะบอกว่าวิธีการต่อ นะครับ แต่สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือในส่วนของการตั้งค่าพารามิเตอร์นะครับ ตั้งแต่ พี ศูนย์ จนถึง พี สิบเอ็ด ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับ แล้วก็ กลับมายังในส่วนของตรง หน้าของ พี สิบสอง จนถึง พี สามสิบสอง นะครับ การตั้งค่าเนี่ยนะครับ การใช้งานตัวหน้าจอนะครับ เวลาเราตั้งค่านะครับ ถ้าเรากดส่วนของตัว probe นี้นะครับปุ๊บก็จะขึ้นเป็น พี ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แล้วก็มาดูที่ตัว คู่มือนะครับเห็นได้ว่า พี ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยนะครับบอกถึงอะไร พี ศูนย์ ศูนย์ เนี่ยบอกถึง maximum ตัว maximum voltage นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราใช้อยู่ นะครับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ใช่ไหมครับ แล้วก็มากดดูนะครับ การกดเข้าไปดูเนี่ยก็คือกดตัวตัวฟังก์ชันนะครับ หรือกด data นะครับ เห็นได้ว่าหน้าจอเนี่ยโชว์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เป็นค่า default ที่เขาตั้งไว้นะครับ กดโอเคกดซ้ำที่เดิมครับ ต่อมาจะขยับเป็น พี ศูนย์ หนึ่ง พี ศูนย์ หนึ่ง เนี่ยก็คือตัว reference frequency นะครับก็คือเริ่มตั้งแต่ ศูนย์ ถึง สี่ร้อย เฮิรตซ์นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือตัว spindle ตัวนี้เนี่ยนะครับ spindle ตัวนี้เป็น spindle ที่วิ่งอยู่ที่ สี่ร้อย เฮิรตซ์ maximum ใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ตั้ง set พี ศูนย์ หนึ่ง ไว้ที่ สี่ร้อย เฮิรตซ์กด enter ครับต่อไป ต่อมา พี ศูนย์ สอง เนี่ย อ่า พี สอง นะครับเราก็มาดูที่คู่มืออ่านะครับ ตรงนี้เป็นการเซตค่า voltage ไว้นะครับเราเข้าดูแล้วก็ดูที่ตัว Inverter นะครับ เซตไว้ที่หนึ่งร้อยเห็นไหมครับปุ๊บต่อมานะครับเซตค่าที่ พี หนึ่งศูนย์ ต้องการขยับค่านะครับ พี หนึ่งศูนย์ กดเลื่อน digit นะครับหนึ่งศูนย์กด enter เข้าไปครับปุ๊บ เห็นได้ว่าตั้งค่าไว้ที่ หนึ่งนะครับ พี หนึ่งศูนย์ หรือว่า พี สิบ เนี่ยนะครับเป็นการ ดูนะครับเป็น working frequency นะครับก็คือเราเลือกโหมดไว้ที่โหมดหนึ่งนะครับก็คือ ควบคุมโดย panel อ่าตัว R volume นะครับที่เราบิดหน้าจอเมื่อกี้เนี่ยก็คือ ตั้งโหมดสิบไว้ว่าควบคุมผ่านตัวหน้าจอ ต่อมาโหมดสิบเอ็ด พี สิบเอ็ด นั่นคือการควบคุมนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะควบคุมผ่านหน้าจอ หรือควบคุมผ่าน อาร์ เอส สี่ แปดห้าหรือควบคุมผ่าน external port นะครับเรามาดูกันนะครับ ต่อมาก็เป็น กด save ก่อนนะครับปุ๊บต่อมาก็เป็น พี หนึ่งหนึ่ง ก็คือ พี สิบเอ็ด กด enter เข้าไปครับเห็นได้ว่าอยู่ที่โหมดศูนย์ โหมดศูนย์คืออะไรนะครับโหมดศูนย์ก็คือการสั่งควบคุมนะครับ โหมดศูนย์อ่าตรงนี้นะครับเป็นการสั่งควบคุมนะครับผ่านตัว panel ก็คือคุณจะ start stop ผ่านตัว panel อย่างเดียวถ้าคุณต้องการสั่งควบคุมผ่านตัว พี แอล ซี นะครับหรือควบคุมผ่านตัวมาตรสามเนี่ยให้คุณเลือกเป็นเลขสองนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยผมจะควบคุมผ่านตัว panel ก่อนนะครับก็กดเลขศูนย์ถูกต้องครับกด enter เข้าไป ต่อมานะครับในส่วนของ P ที่สำคัญสำคัญก็คือ พี สองหก อ่านะครับ นี้นะครับ กล้องอ่าครับเป็น พี สองหก working frequency นะครับ ศูนย์ หนึ่ง สี่ เฮิร์ตซ์แล้วก็มาตั้งค่าตรงส่วนของ พี สองหก นะครับ อ่านี่ พี สองหก ครับผมกด data หรือกด enter เข้าไปนะครับปุ๊บเราเห็นได้ว่าตั้งไว้ที่ สี่ร้อย เฮิร์ตซ์เหมือนกันอ่านะครับก็คือเป็นค่าความถี่เวลาในขณะที่ตัว Inverter ทำงานนะครับ กด save ครับ ต่อมานะครับที่สำคัญสำคัญก็คือ พี หกเจ็ด นะครับ เห็นไหมครับ พี หกเจ็ด เนี่ยเป็นการตั้ง voltage แล้วก็ พี หกแปด คือเป็น under voltage นะครับแล้ว พี หกเก้า เนี่ยเป็น over voltage ก็คือเป็นเป็นการตั้งให้ตัว Inverter เนี่ยเช็คค่า voltage นะครับ อ่ามันจะมีตั้งไว้เดี๋ยวผมลองมาเช็คในส่วนของตัว พี หกแปด นะครับ พี หกแปด อ่า นะครับกดด้วยหน้าจอนะครับ พี หกแปด นะครับเห็นว่าผมตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตั้งไว้ที่ อ่าหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์ก็คือถ้าต่ำกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบโวลต์เนี่ย ตัว Inverter เนี่ยนะครับจะฟ้องต่อมา พี หกเก้า นะครับ พี หกเก้า นี่คือเป็น over voltage setting นะครับ อ่านะครับ P อ่า over voltage setting นะครับก็คือสองร้อยยี่สิบโวลต์ถึงสี่ร้อยนะครับแล้วก็ทับหกร้อยแปดสิบอ่าเรามาดูกันนะครับผมตั้งไว้ที่สี่ร้อย อ่านะครับ ก็คือ ตัวโวลต์ต้องไม่เกินไม่เกินค่านี้นะครับ อ่าโอเคครับผมนี่ก็จะเป็นการเซตเบื้องต้นนะครับที่ผมใช้กับตัว Spindle ตัวนี้นะครับก็คือควบคุมผ่านตัว manual ก็คือ volume อยู่ เดี๋ยวต่อมาเนี่ยผมจะสอนการตั้งค่าว่า เราจะเซตค่า ผ่านตัว supply ศูนย์ถึงสิบโวลต์เหมือนคุณบิดศูนย์โวลต์ถึงสิบโวลต์เนี่ยเป็นการปรับค่าตัว Spindle นะครับหรือว่า ควบคุมผ่านตัว พี แอล ซี หรือตัวมาสามเดี๋ยวผมทำคลิปหน้ามาให้ดูอีกทีครับผม อ่านะครับหลังจากที่เราได้ทำการตั้งค่า setting ไว้เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมได้ทำการคล้องกระแส นะครับวัดกระแส output จากตัว Inverter นะครับเข้าตัว Spindle เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่านะครับตรงนี้ความถี่วิ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองนะครับก็คือกระแสขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า แอมป์นะครับ อ่าผมจะเพิ่มความถี่ขึ้นไปนะครับ อ่านะครับตอนนี้ผมปรับมาที่ maximum คือ สี่ร้อยเฮิรตซ์ นะครับจะเห็นได้ว่ากระแสเนี่ยขึ้นอยู่ที่อ่า หนึ่งจุดเจ็ด นะครับจะเห็นได้ว่า เมื่อคุณตั้งความถี่ตาม maximum ของตัว Inverter เนี่ยจะกินกระแสน้อยกว่าปกตินะครับเดี๋ยวผมลองปรับลดลงมาให้เหลือ สามร้อยเฮิรตซ์นะครับ อ่านะครับตอนนี้ประมาณ สามร้อยเฮิรตซ์นะครับ กระแสกินอยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับเห็นได้ว่ากระแส ในขณะที่ maximum สี่ร้อยเฮิรตซ์จะกินกระแสน้อยกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับลดลงมานะครับให้เหลือประมาณ สองร้อยถ้วนนะครับ นะครับเห็นได้ว่ากระแสของของตัว spindle ที่กินไปเนี่ยก็คือ สามจุดศูนย์ นะครับนี่ผมวัดแค่เฟสเดียวนะครับมันมีสามเฟสนะครับ วัดแค่เฟสเดียวนะครับ อ่าตอนนี้การทดลองต่อมานะครับก็คือตอนนี้ผมไม่ทำการคล้องนะครับตัวคลิปแอม อ่าที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้แล้วก็ต่อมาเนี่ยผมต่อ อ่ามัลติมิเตอร์นะครับวัดโวลต์ ตัว output จาก Inverter นะครับที่เข้า spindle แต่ผมวัดแค่คู่เดียวนะครับก็คือ วัดคู่ U แล้วก็ W นะครับต่อมาผมไปลองเริ่มสตาร์ทกันนะครับที่ความถี่ ห้าสิบเจ็ด นะครับ ให้ดูที่เฮิร์ตนะครับให้ดูที่ voltage นะครับตอนนี้โวลต์อยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ด โวลต์ นะครับแล้วก็กระแสเนี่ยเห็นได้ว่ากระแสกินค่อนข้างจะสูงนะครับอยู่ที่ สี่จุดหก เลย ถ้าผมมีมิเตอร์วัดเออขอไปถ้าผมมี scope อาจจะจับความถี่ได้แต่นี้ผมไม่ได้เตรียมไว้นะครับ ต่อมานะผมจะลองเพิ่มเฮิร์ตนะครับ นะครับ ผมปรับความถี่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าโวลต์เพิ่มขึ้นนะครับ กระแส นะครับ เฮิร์ตเพิ่มนะครับกระแสเริ่มลดลดลงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดที่ maximum นะครับ อ่านี่ maximum นะครับ วิ่งอยู่ที่ สองร้อยสิบห้า โวลต์นะครับ แล้วก็กระแสอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ